สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel นาฬิกานานาสาระ วันนี้เรามาตัวนี้เลยครับ ตัว Seiko Sumo Ginza Limited Edition SBDC หนึ่งหนึ่งสี่ มาดูเลยนะครับ กล่องเนี่ย ตัวนี้เป็น Limited นะครับ แต่กล่องเนี่ยดูธรรมดานิดนึงเนาะ ลองดูว่าข้างในนะ ไปไวๆเลยก็ จะมี ใบรับประกัน แล้วก็คู่มือของตัวเครื่องรุ่นรุ่นที่พัฒนาแล้วนะครับ ก็มาดูตัวกล่องเปิดมาปุ๊บก็จะเจอนาฬิกาวางนอนอยู่ เป็นซูโม่นะครับ สังเกตไหมครับ กล่องเนี่ยไม่มีเขียน Limited Edition เลย อันนี้คือของที่ทางญี่ปุ่นผลิตออกมานะครับ แต่ว่ากล่องนี้ทำในประเทศจีนนะ อ่ะ มาดูตัวตัวเรือนนาฬิกานะครับ นาฬิกาเนี่ย เป็นพื้นฐานมาจากรุ่นของซูโม่ซึ่งคนไทยรู้จักกันดี ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนไทยเนี่ยมักจะ เล่นนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาตัว mechanic ก็คือตัวที่เป็นเครื่อง automatic นะ ก็ ยิ่งนาฬิกาดำน้ำว่าเป็นนาฬิกาที่ คนไทย หรือหลายๆคนทั่วโลกนะครับ ชอบในการที่จะสะสมหรือซื้อใช้งาน เนื่องจากว่ามันทั้งอึดทั้งถึกทั้งทนเลยนะ มาดูตัว case size นะฮะ case size ตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า มิล นะครับ แล้วก็ตัว lug ก็คือตัว ขาที่ใส่ตัวสายนาฬิกาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตรนะ แล้วก็ตัว หน้าปัดเนี่ยจะเป็นสีออกดำนะ ก็ออกดำด้านๆเลย ส่วน marker ต่างๆนะ ก็จะเป็น marker ออกสีเงินๆนะ แต่มีตัว lume มี bright เนี่ย แต้มแต่ละจุดแต่ละจุดไป ส่วนตัว เข็มชั่วโมง เข็มนาที แล้วก็เข็มวินาทีนะ ก็จะมีเป็นออกสีทองทองมีทั้ง lume ด้วย แล้วก็ตัวตัว bezel นะครับ ก็จะเป็นตัวออกสีทองทอง อันเนี้ย ทาง Seiko เนี่ยได้ทำตัวนี้ออกมา เนื่องจากว่า จะเป็นเซตเรื่องของแนวคิดที่ว่าตัว Sparkling Time at Ginza ก็คือเน้นความหรูหราและสีสันยามค่ำคืนในย่าน Ginza ซึ่งย่าน Ginza เนี่ยก็เป็นย่านเก่าแก่นะ อยู่ตั้งมาตั้งแต่สมัยยุคเอโดะนู่นเลย ก็ในนั้นก็จะมีทั้งร้านค้าแบรนด์เนม มีทั้งห้างสรรพสินค้า ใหญ่มากมายนะ หนึ่งในนั้นก็จะมี สำนักงาน Seiko สำนักงานใหญ่อยู่ที่นั่นด้วย ซึ่ง ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ ออกมาเพื่อที่เหมือนเฉลิมฉลองเนาะ เพื่อให้เกิด ความรู้สึกว่ามัน มีสีสันมากขึ้น แล้วก็ ตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพัฒนามาจากเครื่อง หก อาร์ สิบห้า ซึ่ง หก อาร์ สิบห้า เนี่ยของเก่าเนี่ยจะเป็นตัวที่สำรองพลังงานอยู่ที่ ห้าสิบ ชั่วโมง ส่วนตัวนี้เป็น หก อาร์ สามสิบห้า ซึ่งพัฒนามาแล้วเนี่ยก็จะมีการสำรองพลังงานอยู่ที่ เจ็ดสิบ ชั่วโมง แต่การสำรองพลังงาน เจ็ดสิบ ชั่วโมงไม่ใช่ว่าถ้าเราใส่ ไม่นานแป๊บๆหรือใส่แล้วไม่แทบไม่มีการขยับเขยื้อนตัวเลยนะ โอกาสที่มันจะสำรองถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมงเนี่ยก็อาจจะไม่ถึง แต่ถ้าเราใช้มี activity ตลอดทั้งวันนะออกไปข้างนอกเดินออกไปกินข้าวบ้างทำงานด้วยอะไรด้วยนะฮะถ้าเกิดใช้ทั้งวันเลยเนี่ย ระวางไว้นะครับวางทิ้งไว้ อย่างน้อยเนี่ยสมมติทำงานวันศุกร์ ทิ้งไว้สองวันเสาร์อาทิตย์ปุ๊บวันจันทร์ก็สามารถหยิบมาใช้งานได้เลยแต่ตัวเนี้ยก็ต้องบอกว่ามีค่าความคลาดเคลื่อนนะครับอยู่ที่บวกยี่สิบห้าและลบสิบห้าวินาทีต่อวัน ซึ่งตรงเนี้ยคนที่เล่นนาฬิกาที่เป็นนาฬิกา เครื่อง automatic เนี่ยมักจะยอมรับได้แต่ถ้าเกิดใคร ต้องการเวลาเที่ยงตรงจริงๆก็ต้องแนะนำครับให้ไปซื้อนาฬิกาที่ใส่ถ่านดีกว่าซึ่งอันนั้นค่อนข้างจะตรงกว่าอ่ะเรามาดูตัว case back ด้านหลังนะ case back ด้านหลังตัวนี้นะครับเป็นแบบฝาขันเกลียวแบบปิดทึบเลย นะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเขียนอยู่นะครับว่า Seiko นะแล้วก็มี ตาสัญลักษณ์ของ Ginza Limited Edition ตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ตัวเนี้ยผลิตอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเรือนนะครับก็ตัวเนี้ยเป็นเรือนที่สี่ร้อยสามสิบสองจะตอกคือ สี่สามสองทับเจ็ดร้อย ผมว่า โดยส่วนตัวนะครับผมชอบนะครับตัวนี้ แล้วก็มีกลิ่นอายของคล้ายๆพวก Submariner ของทาง Rolex ซึ่งถ้าเป็นตัว Sub เนี่ยตัวเนี้ย เป็นแบบ Steel and Gold นะก็จะเป็นทั้งสายด้วยนะครับตัว bezel ด้วยแล้วก็ตัวเม็ดมะยมด้วยแต่ว่าเสียดายตัวทาง Seiko เนี่ยเขาไม่ได้ทำเม็ดมะยมเป็นสีทองมา ก็เป็นมะยมสีสแตนเลสธรรมดาเลยแล้วก็เม็ดมะยมเนี้ยก็จะไม่มีการตอกอะไรเลยจังธรรมดาไม่มีเหมือนรุ่นก่อนๆที่มีตัว X ก็คือเหมือนตัว Prospex นะครับแล้วก็มาตัวตัวสายเนี่ยสายก็เป็นสาย stainless steel นะเป็นชิ้นๆเลยอย่างนี้เป็นข้อๆต่อกัน แล้วก็มีฟังก์ชันหนึ่งที่ Seiko เนี่ยก็ให้มานะก็เป็น ฟังก์ชันที่นักนักดำน้ำนะครับที่ ใช้เนี่ยก็จะมีการขยาย เมื่ออยู่ใต้น้ำนะครับอาจจะทำให้ ข้อมือใหญ่ขึ้นตัวนี้นะก็ขยายมาได้ก็ประมาณนี้แต่ว่า ตัวเนี้ย มันอาจจะไม่ได้ปรับละเอียดเลย ก็ อยู่ที่ว่า นักประดาน้ำลงไปใช้เนี่ยเขาต้องการขยาย ข้อมือขนาดไหนก็สามารถไปลองดูนะครับแล้วก็ ตัวนี้ มาดู buckle นิดนึงนะ buckle เนี่ยเขาจะมี micro adjust อยู่ที่ประมาณสี่รูซึ่งถ้าเราตัดสายแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะขยับ ตัวรูนี้ได้ต่างๆได้อ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัว ขาของนาฬิกานะ ก็ จะงุ้มลงนิดนึง ตัวขาลักนะฮะ งุ้มลงนิดนึง ซึ่งผมคิดว่าในระดับแค่ไซส์ประมาณ สี่สิบห้า มิลเนี่ย ก็ถือว่า โอเคนะ เพราะข้อมือของผมเนี่ยประมาณที่ เจ็ดจุดสองห้า นิ้ว นะ เดี๋ยวเรามาดู lume ดูนะครับว่าลูมิไบต์เนี่ยสีอะไรกัน สักครู่นะครับ อันนี้นะครับ ออกเป็นสีเขียวๆนะ แล้วก็ผมอยากให้ฟังเสียงคลิกนะครับ อลองฟังนะครับ ผมว่าค่อนข้างนุ่มเลยนะ ทำออกมาได้ดีมากๆเลย โอเคครับ ก็ เท่าที่ ลองดูนะ ผมว่าเป็นงานที่สวยงามมากเลย ถือว่าถูกใจครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยหรืออยากจะให้ ตอบคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามการรับชมครั้งนี้ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ